สาวเด็กคน
สองคน
ใช่นี่
เอา
อะไร
เนี่ย
เดี๋ยวเราอัดวิดีโอก่อน3 2
ผมอัดแล้วผมอัดแล้ว ผมอัดวิดีโอแล้วอ่างเปา
สวัสดีครับ
ผมจะเอาลง TikTok ใช่ไหม
ใช่
ผมก็จะเอาลง YouTube อ่างเปาเราเติมเสร็จแล้วไป
ยัง เราอัดอยู่
ฮะ
กำลังเติมหนังอยู่
เออเติมเลย
ไปเอาเสบียงมา อย่าเพิ่งกิน
ได้
แก้มกินไหม
เอามา
เฮ้ย แก้ม
เอาหม้อน้ำไปด้วย
กายถือมา กายมาถือ กายมา ถือ
ผมถือหม้อน้ำก่อน
ถือเสบียงไม่ใช่ถือมานะ
พ่อกินโรตี
ตอนนี้ก็มีอะไรหา กายกล้วยอ่ะ
กล้วยอยู่ที่บ้านอ่างเปาไปเอา
เฮ้
เอ้าอาหารเห็นไปไหนอะแอปเปิ้ลอะ อุ้ยไปอยู่บนนั้นทำไมอะ
ก็ว่าอยู่หายไปไหน
อยู่ข้างบนหัว
เราติดไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ไหนไหน ไหนเอากล้วยมา เอาใส่หลังรถไม่ต้องติดเลย ไม่ต้องติดคุณ แค่วางไว้ นี่มัน อะไร มันไม่ท
ถ้าเกิดว่าไม่ติดเดี๋ยวมันก็จะหล่นหายแล้วดิมันเกมมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาเป็ด
ำเนี่ย
แล้วมัน
โคตรง่าย
ออกไป
เนี่ยมันไม่หล่นหรอกอ่างเปาอย่าเชื่อ
กายบอกอย่าเชื่อแล้วคืออะไร
ไม่ ไม่อะไรนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตอนเมื่อกี้แค่พูดผิด
ไปฮะ อ๋อ ทำไมรถ กายรถกายผิดแปลกปกติปะเนี่ย ปกติปะเนี่ย รถกายขับไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs>
ถอยหลังก็ไม่ค่อยได้เลย ได้ได้รถออกมาดิ เอ้า เออเอาไปไปไป
เออเสบียงหล่นน่ะ มึงได้ยินไหมเนี่ย <laughs> อังเปาวะบ้า บอกว่าเล่นดีๆไงเออ เดี๋ยวแป๊บนึง
เออเราก็ขับดีๆแล้วอยู่ดีๆมันเป็นอย่างเงี้ย
หยุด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 
เอ้ยหยุดหยุดเราหยุดแล้วเนี่ย เราหยุดแล้วอันนี้จริงๆเนี่ย
เอา
เอา
มันขึ้นเขาเหรอ มันขึ้นเขาด้วยเหรอ
เครื่องบินตก
เออจริง
มาไกล
หืม
เข้าบ้าน
ฮะ
กันเข้าบ้านกัน เข้าบ้านในเกมอ่ะ
เออ
ซอมบี้อ่ะไป
น่าจะยากมีอยู่ฟาร์มหมู ยากแล้ว
ปืนเต็มพร้อม
เอ็มพอกอะไร
กายวันมอวันมอวันมอ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวปืนมันก็นี่อีกใช่ไหมอ่างเปา ผมถือมันจะเป็นไงอ่างเปา
อะไรกายถามใครเนี่ยเรามีแค่สองคนไม่ได้มีสามคน
อ่างเปาแป๊บนึงเราบอก ไม่ผมจะ
เอา
เอ้า อ่างเปาแกถือปืนพกนั่นแหละ เฮ้ยมันก็ได้เดี๋ยวผมจัดการลุยเอง
เฮ้ยอันนี้แอปเปิลเรากิน
เฮ้ยมีแอปเปิลอยู่ ซอมบี้มาซอมบี้
เฮ้ย อันนี้รถกายเอาเครื่องยนต์ไปเอาเครื่องยนต์ไป
ซอมบี้มา ซอมบี้มา
เอาเครื่องยนต์ไป เครื่องยนต์อีกอันนึงอ่ะ มันเร็วมาก
ยิงดิ
ตายอะดิ
ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
ก็กายเปิดประตูดิ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เรายิงโดนแล้ว
อุ้ยอ่างเปายิงโดนได้ไง
ไอ้กายมาเอาดิมาเอาเครื่องยนต์ไปเอาเครื่องยนต์ไป
โอเคได้ ไหน
เครื่องยนต์เนี่ยอันเนี้ยเครื่องยนต์อันเนี้ย
โอ้
มันเร็วมันแรง
ย มันจะใส่ได้เหรอ
ได้
โอ้
ไปเร็วเอาปืนกระสุนหมด กายไป
มีแอปเปิลมีแอปเปิล
โอเคกายหยิบไปดิเร็ว เดี๋ยวเราหยิบไปเองก็ได้อะ
เอ้ยแต่มันติดไม่ได้นะมันติด มันติดไม่ได้ก็กินไปอ่างเปา
ได้มาแล้ว
อ่างเปา ได้ยินไหมเนี่ย
อะ ได้ยิน
ถ้ามันติดไม่ได้ ก็กินไปเลยนะ
กินอะไรอ่ะ
ก็กินแอปเปิลนั่นไงถ้ามันติดไม่ได้ เพราะว่ามันติดยังไงก็ไม่ได้จริง
ติดไม่ได้อะไร ติดคอเหรอ
โอ้ยอ่างเปาเอ้ย อะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเครื่องยนต์ก่อนนะ บอกเลยเร็วแรงมาก
อะฮะ อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเครื่องยนต์ก่อนเร็วมากอ่ะเอาเครื่องยนต์เก่าออกเอาไว้หลังรถ
เปลี่ยนเลย เอาไว้หลังรถด้วย
แล้วก็ เอาเครื่องยนต์ใหม่
เออ
เออนี่ไงกายมาดูดิ
ไหน
เท่มากเลย
วู
เปลี่ยนใหม่
สวยมีกี่ลิตร มันผสมกันอ่างเปา
กายอย่าวางนะ เดี๋ยวก็ติด
มันผสมกันมันไม่ได้
ฮะ ผสมอะไร
มันผสมมันทั้งอะไรเต็มเลยอ่างเปาไม่ดูก่อนน่ะ
ไม่ดูอะไร
น่าลองไปดูดิเนี่ยมันจะมีรูอยู่อ่างเปาลองไอ้นี่ นี่มันมีนี่
มีอะไร
นี่ไง ลองดูในนี้ดิที่มันมีอุดอยู่น่ะดู
หลบสิจะดู
เนี่ยมันผสมกันมันไม่ได้ ใช่นั่นแหละ
งั้นก็ไปลองดูอีกอันนึงเราเจออีกอันนึงอ่ะมันมีสองอัน
ลองนี้ลองนี้
ลองดูอีกอันนึง
อ่างเปาดูลิตรก่อนดูลิตรก่อนมีกี่ลิตรถ้ามันน้อยก็ไม่ต้อง
อันนี้เหรอ กายมาจับให้ดีเดี๋ยวมันล้นหมด
เอาคุณมันไม่ไอ้นี่หรอ
ไม่มาดูก่อนเนี่ยอันเนี้ย เอา
อะไรอ่างเปาแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ปืนใหม่
เฮ้ยกาย
ฮะ
อันนี้มีออยเต็มเต็มเต็ม
อุ้ยไหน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 
ดีดี มีอันเดียวเดียวเอาลบเดี๋ยวมันล้นหมด
มันรวมไหม โอ้ยอ่างเปามันก็ปิดอยู่เนี่ยมันไม่ล้นหรอก เฮ้ยเดี๋ยวออยใช่ไหมเออไปเอาใส่
เอา
ฮะ เอาปืนใส่อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปใส่เอง
มา เอามา เฮ้ยปืนเราขอปืนอ่ะ
เออเอาปืน
เราไม่มีปืน ดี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 
บึมชักกระบูมนะ
เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
ปิดคลิปเหรอโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่นะผมถ่ายต่อ
เดี๋ยวเราบอกเขาว่ารอ EP 2เฮ้ยเราเก็บปืนได้ไปเราเก็บปืนได้แล้ว
มันใส่ไม่ได้อ่ะเปา
ฮะ
มันใส่ไม่ได้
ไหน
เนี่ยมันใส่ไอ้นี่ไม่ได้เครื่องยนต์อ่ะเฮ้ย ใส่ไม่ได้
เอามา
ใส่ได้แล้ว yes
เออ
เออ <laughs> อังเปาบอกว่าเออ
กายเอาล้อไปดิเอาล้อไป
เออ
ล้อเร็วอ่ะอยู่ไหนอ่ะล้อเร็วอ่ะ
รอเร็ว
เอ้ยกายเอาอันนี้ไปด้วยเนี่ยถังน้ำมันอันเนี้ย
ฮะ ถังน้ำมันดีเซล
ไปด้วย เนี่ยถังสีดำเนี่ยเอาไปด้วย
จริงจริง
อุ้ยมีแค่อัน
ออยใช่ไหมหรือมันผสม
ออยใช่ออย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 
โอเคดีมากดีมากเอามาให้ผมคุณเอาไปเติมไอ้นั่นเครื่องยนต์
ไป ไม่ต้องเติมมันเต็มแล้ว
หาเต็มโลกมั่วเครื่องยนต์ อะไรครับ
ไม่ต้องหรอก เออ ฟ้าเป็นอะไรอ่ะฟ้าเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเอาไว้หลัง
ไปแล้วมีใครไปบ้าง มีใครไปบ้าง
เดี๋ยวเราเอาไว้ติดไว้บนรถก่อนนะอย่ากายอย่าออกมา มัน ถ้ากายออกมาอาจจะตายกันหมดก็ได้
หนูนอนอยู่นี่ครับตาปี
กายอย่าออกมากายเดี๋ยวกายตายกันหมด
อะไรฟ้าผ่าเหรอจริง ฟ้าผ่า
เดี๋ยวตาย
ปิดไว้ เดี๋ยวฟ้าผ่าร่วงลงมาอีกเดี๋ยวเราก็ตายกันทั้งคู่ใช่ไหมเปา
ได้ เฮ้ยฝาเก็บ
ขอเก็บ คุณเก็บเร็วๆนะเพราะเดี๋ยว
เฮ้ยกายกายถังน้ำถังน้ำดูที่มีอะไรมีอะไร
ดีเซลเอาไว้เติมหม้อน้ำ
นี่ แป๊บนึงอย่าเพิ่งหลบก่อนเราขอดูก่อน
ดูดิ
Water
ดีมาก water มันก็เป็นดีเซล
ไม่ใช่ดีเซล water มันคือ water ไม่ใช่ดีเซล
เออ
น้ำอ่ะมันคือน้ำ เอาไว้เติมอ่ะเอาไว้เติมหม้อน้ำ
หวัง ว่าจะไม่ฟ้าผ่านะ อังเปาฟ้ามัน
มันเอาไว้เติมกายเอาล้อนี้ไปล้อเร็วอ่ะเอาไปเดี๋ยวเราวางไว้หน้าบ้านอ่ะเอาไปด้วยล่ะ
ครับ เอาไปเลย เดี๋ยว ผมเอาอันนี้ไปคุณเอาล้อไป
โอเคเดี๋ยวเราเอาล้อไป
ได้
ทำไมกายไม่กระโดดฝั่งเนี้ยเนี่ยกระโดดแค่เนี้ยก็จบแล้วเนี่ย
ถ้าไป เออ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนล้อก่อน
โอเคตอนนี้เราสามัคคีกันอยู่เพราะเราเอาจริงแล้วครั้งนี้เอาจริงเอาจัง เราไม่ยอมตายหรอก ใช่ไหมอ่างเปาอันนี้ทำคลิปเราต้องตั้งใจเย็นๆเนาะ
ใช่ โอเคกายได้แล้วเปลี่ยนล้อเสร็จแล้ว
เออดีมาก โอเค อาหารอยู่ เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยกายเราเจอล้อใหม่ ล้ออะไรอ่ะ
รถคันใหญ่เหรอ
โอ้โห ไม่ใช่ล้อเล็กเราโยนไปแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปจอดอีกที่ก่อนเพราะผมคิดว่าตรงมันวนแล้วมันน่าผมรำคาญอ่ะ ผมวนรถก่อน
กายรอเราด้วย
ผมวนรถเฉยๆวนตรงเนี้ยมันจะได้ไม่ต้องไกล
เอ๊ะ
รถเป็นอะไรอ่ะ
รถก็เป็นรถคนก็เป็นคน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเราดูก่อนนะ
ฮะ
เอ้ยอันนี้แก๊สกายอันนี้แก๊สอันนี้แก๊ส
ไหนแก๊ส ไหนแก๊สไหนขอดูหน่อย
0.5 0.5 0
ขอหน่อย ขอดูดิขอดูดิ
อ่ะ เติมเลยเป้าเติมเลยเป้าเนี่ยแก๊สเนี่ย 0.5 เนี่ย
จริงเติมเลย
5 5.7 แล้ว 5.7 แล้วเมื่อกี้ 0.5 นี้
นี่อ่ะเติม
5.7 เติมเติมเติม
แค่นี้พอ
เติมอยู่เติมอยู่
เฮ้ยเราเติม
เอา
หมดแล้ว
เอา
หมดแล้ว
เอา
เอ้าทำไมมันไม่เติมอ่ะ อ๋อเติมแล้ว
เราเติมแล้ว
เติมแล้วเติมแล้วโอเคไปทุกคน สำรวจหน่อย
กายเราเจอ
อนิเมะอะไร
อันเนี้ยในคุณยายใจ
อุ้ยเอาไปขายได้เอาไปขายเลย
เอาไปขายดิเอาไปกายเอากายเอาอันนี้ไปกายเอาอันนี้ไป
แต่อันละ1 บาทนะ1 บาท
เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไป
เอาอะไร เนี่ย
เนี่ย เขียวเนี่ย นั่นแหละ
เนี่ย
เออ ติดไว้แล้ว
มันจะไม่หนักใช่รถใช่ไหม
ใช่
ผมเคยนะผมเคยเอาของเยอะๆมันไปไม่ได้
จริงเหรอ
จริง ผมเคย
เราลองเราไปกันดูไหมล่ะเดี๋ยวเราไปกัน
ไปอังเปา ผม
เอ้
ขี่รถเลย
โอเค
โอ้รถเลย เฮ้ยสามารถ คุณลองกดที่ตาดิ
นี่ไง นี่ไง รถไปเอ้ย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 ไปได้เอารอเราด้วยกายรอเราด้วย
เบรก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  เบรกแล้วอังเปา เบรกแล้วเบรกแล้ว
ต้นไม้ล้ม
อุ้ย ผมขับดิผมลองขับดิมันจะเป็นยังไง
โอเคโอเคโอเค
ลองขับ ผมลองขับ เฮ้ย รถนี่รถของอังเปานี่มันไม่ค่อยดีเลย
ไม่ใช่รถของเรา
รถของเกม เครื่องบิน ระวัง
รถของกายอ่ะ
อุ้ยเช่
กาย
ไอ้นะ
โอ้ย
เครื่องบินตก
กายไปเร็ว
อะไร
บอกแล้วให้เราขับมา
ได้แล้วได้แล้วอังเปาอยู่ข้างบน
อุ้ย ไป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 
ไปไม่ได้
ไป
ได้แล้วได้แล้ว
ปิดประตูก่อน
ปิดเลย ตอนเช้า
ขับเร็วๆหน่อย
ผมขับเร็วๆอยู่เนี่ยผมขับขี่
กายกดค้างดิกด
ผมกดค้างแล้ว
แบบเดินหน้าค้างอ่ะ
กดค้างแล้ว
ก็ได้แหละรถมันจะได้ไปเร็ว
พ่อรถมอเตอร์ไซค์ล้ม พ่อ เมา พ่อเมา พ่อ รถมอเตอร์ไซค์ล้ม โอเคถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
เร็วอีกเร็วอีก เร็วอีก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 
พอแล้วพอแล้วนี่ อุ้ยแต่มันหลังเล็ก
เอ้ยกายจอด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 
ไม่มันหลังเล็กอะกลัวโดนหลอกไหนดูดิ
โดนหลอกอะไรบ้านนี้ไม่มีผีเอ้ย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 กาย ขับภาษาอะไรเนี่ยทำไปเลย มาออกเล่นเกมอื่นบ้าง
ไป อะไรพ่อ
เล่นเกมอะไรดีอ่ะเล่นเกมบอกฟุตเปล่า บอกฟุตที่ไม่ใช่บอกฟุตอะเสกได้ทุกอย่าง
ไม่ คุณเอาเกมอื่น เอาแมปอื่น เอาแมป
เอ้ยเอาเกม movie ดีกว่า
คืออะไร
สร้าง เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่สร้างดิถ่ายทำอ่ะ My Movie
ไม่เอา อันนี้ผมไม่ชอบ อะไร <laughs> อะไรจี้จี้อะไรอะจี้จี้
เล่น Brookhaven ไหม
ฮะ
เล่น Brookhaven ไหม
บูอีเวนอะไรอะ
Brookhaven ไม่เคยเล่นเหรอ
เล่นเนี่ยไหนขอดูรูปภาพเกมหน่อย คุณเข้าเดี๋ยวดิ
โอ้โห เขารู้จักกันตั้งแต่ประมาณ
อะไร
20 ปีก่อนแล้ว
เคยเล่นผมเคยเล่นไหม เคยเล่นด้วยกันไหม
Brookhaven มาเกมสนุกสนุกอ่ะ
เออเอา
RP อ่ะ Brookhaven RP อ่ะ
เอา
เอาไหม
รถไฟลม
เอาไหม
เอา
โอเค กายจอยเรามา
ผมกำลังจอย
กายสร้างสวนน้ำหรือสร้างโรงเรียนดีอ่ะ
ผมคิดว่าสร้าง เอ้ยอันนี้ผมชอบ
เออว่ะ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ EP 2เดี๋ยวมากันใหม่นะครับท่านผู้ชม